เอามามามา
ยิ้มหวาน
มามา
ลูก
มาจักรยานเธอ
ยิ้มหวานหน่อย
จักรยานอะไรลูก
จักรยานอีก
จักรยานญี่ปุ่น
<laughs> ยายเห็นอันที่มันมีสามขาน่ะว่าจะซื้อให้หนูอยู่แต่ยังเล็กเกิน
โอ้ขี่มาทางนี้ขี่มาทางนี้เลย
จักรยานญี่ปุ่นอย่างนี้เลย
โชว์เลยโชว์ยายเลย
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ดูทางด้วยดูทางด้วยจะหงายท้องนะ
จักรยานญี่ปุ่น
มามา เร็วเร็วเร็ว ขยันหน่อยขยันหน่อย เอาทำไงหมอบด้วยหมอบด้วยเวลาปั่นจักรยานต้องหมอบอย่างนี้ด้วยเร็ว เออหมอบลง มามา เรื่อยๆมา คันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
ที่ว่าจากโรงเรียน
ซื้อมาจากโรงเรียน มันชื่อจักรยานอะไร
ไม่ใช่จักรยานญี่ปุ่น
จักรยานญี่ปุ่น ใครซื้อให้น้องไอพิวคะ
แม่
แม่ มันสีอะไรคันนี้
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สวยไหม สวยไหมคันนี้ สวยไหมคะ ขี่ดีไหมล่ะ ขี่ดีไหมล่ะไอพิวว่าขี่ดีไหมคันนี้ นะพ่อถามได้ยินไหมล่ะ ขี่ดีไหมคันนี้ มามามาขับมา เอาขับกลับไปหายายดีกว่าไปเลี้ยวรถเลี้ยวรถมา เลี้ยวมา มาเร็วๆ มาขับมา ขับมา เรื่อยๆขับมาเรื่อยๆ มาเลยค่ะ แรงไหมคันนี้ ฮะจักรยานญี่ปุ่นนี่แรงไหมคันนี้
แดง
แรง แล้วเวลาขี่มันจะร้อนแดดไหมคันนี้
จะร้อนแดด
จะร้อนแดดด้วย มา มามาไม่ได้อยู่ได้อยู่มาเร็ว
เราจะเข้าร่ม
มาเข้าร่ม
เข้าร่มเข้าร่ม เข้าร่ม
เธอน่ะเข้าร่ม
ไปโฟ แดด
เธอน่ะเข้าร่ม
เข้าร่มไปโฟแดดทางนี้
อะไรคะลูกมามามาหายายแดดส่องหน้ามาแล้ว
มา หาพ่อ แดดมันร้อนตรงนั้นน่ะ
มาเร็วเร็วเร็วเออเก่งมาก
เห็นว่าเหลี่ยมหมดหรอก เงินหลาย
เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย